ธุรกิจมันเป็นเรื่องของการอยู่กับปัญหาอยู่แล้ว เพราะถ้าไม่มีปัญหามันก็ไม่มีธุรกิจ เราคิด worst case ไปก่อนเลยครับว่าพังแล้วเราเสียอะไร เจ็บอะมันคนเรามันเจ็บได้อยู่แล้ว แต่ว่าอย่าไปเจ็บถึงขนาดตายก็พอ ยิ่งอายุยังน้อยๆอะน้อยกว่า 30อะล้มไปเถอะ ล้มวันนี้ยังไงก็เจ็บน้อยกว่าล้ม 5 ปีข้างหน้า 10 ปีข้างหน้า ต้องเข้าใจก่อนว่าไม่มีพนักงานคนไหนอยากทำงานกับบริษัทที่ไม่มีสวัสดิการพื้นฐานเลยเนาะ อย่างน้อยระบบการจ่ายเงินเดือนก็ควรจะเป็นระบบ payroll ที่อย่างน้อยเขามีสลิปไปแล้วก็ไปกู้บ้านไปกู้รถไปอะไรได้อะไรเงี้ยเครียดเพราะว่าช่วงที่ยังไม่ได้มีคนคุมเรื่องเนี้ยครับผมตีคืนเกือบ
อืม ครับ
10% อ่ะ มันแบบมันเป็นมูลค่ามหาศาลมากเดือนนึงเป็นล้านอะแต่ถ้าเราลงสร้างทีมขึ้นมา cost อาจจะต่ำกว่ามูลค่าที่เราจะเสียหายด้วยซ้ำงั้นก็เลยจำเป็นที่ต้องมี
อืมอืมละเอียดมากเลยนะ ตอนนี้กำลังต่อยพี่มาร์กนะครับเป็นพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กกำลังโดนน้องออฟยำนะ
ผมโดนเขายำพี่
<laughs> โดนเขายำเขาจ่ายเงินให้พี่มาร์คทุกเดือนนะเดือนหนึ่งเป็นล้านนะหลายล้าน
เป็นพนักงานที่มา
เป็นพนักงานพี่มาร์คครับแต่ตอนนี้กำลังจะทุบทิ้งหันหนีเป็น TikTok ปันใจไปให้ TikTok เรียบร้อย
ตั้งแต่รู้จักกับพี่เชียร์
อยู่เป็น <laughs> ไปเดี๋ยวพาให้น้องออฟพาไปนะครับ
<laughs> เชิญครับ
เราต้อง
นี่เด็กก็จะตกใจนิดนึงเพราะไม่รู้ตัวนะครับอันนี้เป็นแผนกการตลาดของ
โอ้
B4Me ครับ
โหเมื่อกี้ยังนั่งเล่นเกมนี่เปลี่ยนทันเลยเนี่ย
นี่ดูเสียงคีย์บอร์ดครับนี่คือการกำลังพิมพ์งาน
<laughs> ขยันทำงานมากเลย
นี่เป็นนักแสดงของ B4Me ด้วยครับอย่าไปคุยมากครับพวกนี้มันนักแสดงนี่ก็จะเป็นหัวหน้าทีมการตลาดครับ
อยู่เป็นนะ ครับการตลาดทำอะไรบ้างครับของที่นี่หาสินค้า
ก็
test สินค้า
ทำอะไรอีก
แล้วก็ลงงานตรวจงานค่ะ แล้วก็มีถ่ายงานต่างๆ ถ่ายสินค้าในบริษัทเองด้วย แล้วก็ถ่ายของข้างนอกด้วย
หาสินค้าหาจากไหนครับ
หาจาก1688หาจาก Shopee ค่ะ
วันหนึ่งกี่ตัวครับมี KPI มีอะไรไหม
ประมาณ5ตัว
วันหนึ่งวันละ5 ตัว
ต่อวันที่ต้อง test
ต้อง test โหเดือนหนึ่งก็ test
ร้อย
150ตัว
กว่าตัว
150ตัวเนี่ยเดือนติดประมาณกี่ตัวครับ
10ตัวติดสักหนึ่งสักสอง
ก็ยังต้องทำทุกวัน
ใช่ก็ 10-20% อะไรอย่างเงี้ยพี่
คือเราก็ไม่ได้แบบหยุดนิ่งแบบเจอ winner แล้วก็หยุดนิ่ง
จริงๆผมว่าโมเดลที่จะชนะตลาดได้มันคือเรื่องสินค้าใหม่เนาะหมายถึงว่าโมเดลที่ผมกำลังทำมันเป็นเรื่อง trader ซื้อมาขายไปเพราะงั้นมันก็เลยต้องมีเรื่องสินค้าใหม่ตลอดเวลา
ครับ แต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ต้องมีของธุรกิจออนไลน์
ของที่นี่แล้วกันครับบางที่อาจจะเป็นเรื่องแบรนด์เนาะเขาอาจจะไปทางลึกอย่างพี่คือพี่สุดไปเรื่องของกลย้อนพี่ก็จะทำแบรนด์เต็มที่แต่ของผมมันไม่ได้มีแบรนด์ผมจะเน้นมีหลายหลายสินค้า
ครับ อืม อืม
หาสินค้าใหม่ๆมาขายเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ก็เลยต้องหาขนาดเรายังอยู่ว่าคนประสบความสำเร็จแล้วนะยังต้องหาสินค้าใหม่เรื่อย
ใช่ก็ยังหาทุกวัน
ๆใช่เพราะไม่งั้นมันก็จะแบบยอดมันก็ตก
ใช่ครับก็น้องๆก็จะ นั่งทำงานวันนี้ก็เริ่มมา TikTok แล้วเห็นไหมมี TikTok นู่นนี่นั่นฝั่งนู้นก็จะเป็นกราฟิกครับกราฟิกที่นี่จะมีแบบ5คน
TikTok กราฟิก5คน
ใช่ใช้คำว่าครีเอทีฟแล้วกัน <laughs> เพราะว่าต้องตัดต่อด้วยแล้วก็เรียบเรียงเรื่องราวเองด้วยอะไรเงี้ยใช่
คิดคอนเทนต์ทำรูปทำวิดีโอด้วย
ทำวิดีโอ ใช่ครับทำได้ทุกอย่าง
แต่เราแต่ก่อนคือเราเริ่มต้นจากคนเดียว
เมื่อก่อนทำเองตัดต่อเอง
ทำเองตัดต่อเอง
ใช่ครับ
เออ
มีถ่ายเองด้วย
ถ่ายเองด้วย
ใช่
นะครับออฟลองแล้ว
จะว่าจะเปิดอยู่
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเชิญ ครับห้องนี้ก็จะเป็น
นี่ครับ
HR ครับ ก็จะมีนิติกรครับเป็นผู้จัดการ HR ต้องบอกว่าส่วนใหญ่อะที่ไม่กล้าหาคนใหม่มาเพราะว่าเราไม่มีคนคอยช่วยจัดการกับคน
อืม
ก็เลยยึดติดกับคนเดิมๆอะไรเงี้ยแต่พอเรามีเรื่องมี HR เข้ามาช่วยครับเราก็จะสามารถที่จะหลุดพ้นเรื่องพวกนี้ไปได้
ฉะนั้นถ้าเราจะสเกลเราจะควรจะมี HR เมื่อไหร่
ผมว่าเป็นตำแหน่งแรกๆเลยอะที่ควรมีเพราะว่าอย่างน้อยมันก็เขาก็จัดการเรื่องเงินเดือนเรื่องสวัสดิการพนักงานเนาะต้องเข้าใจก่อนว่าไม่มีพนักงานคนไหนอยากทำงานกับบริษัทที่ไม่มีสวัสดิการพื้นฐานเลยเนาะอย่างน้อยระบบการจ่ายเงินเดือนก็ควรจะเป็นระบบ
อืม อืม
payroll ที่อย่างน้อยเขามีสลิปไปแล้วก็ไปกู้บ้านไปกู้รถไปอะไรได้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืมฉะนั้นก็ต้องมี HR ถ้าเป็นคนเริ่มเริ่มอะเขาจะมี HR เขาก็มันก็จะรู้สึกแบบไม่ค่อยอยากมีอะไร
ต้องบอกว่ามีแล้วไม่ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะ
ฉะนั้นถ้าคิดว่าจะสเกลธุรกิจให้มันใหญ่ขึ้นต้องมี HR
ยังไงก็ต้องมี
ก่อน
ใช่ผมว่าผมให้ความสำคัญอันดับแรกๆเลย
อืมโอเค
ครับอันนี้ก็จะเป็นโลจิสติกครับ
โลจิสติก
ใช่ก็คือดูแลเรื่องขนส่งทั้งหมดจะ
ขนส่งเข้าออก
คนเป็น อะไรที่ออกจากคลังไปแล้วครับก็จะเป็นฝ่ายเนี้ยดูแลเพราะว่ามันมีเรื่องของการตีคืนอะไรเงี้ยครับถ้าไม่มีคนมาดูแลเรื่องเนี้ยเงินที่ตรงนั้นที่ควรจะได้ก็หายไปหมด
อืม
แบบ
โอ้
อาจจะอย่างทีมนี้ของออกไปปุ๊บอย่างน้อยเขาต้องโทรตามลูกค้าแล้วว่าเอ้ยขนส่งแจ้งมาว่าไม่รับสายทางนี้ก็ต้องเช็คว่าไม่รับสายจริงเปล่า
ต้องเช็คไงอะเวลาไม่รับสาย
อะไรเงี้ย
ก็โทรหาลูกค้าค่ะพยายามโทรเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนกว่าลูกค้าจะรับหรือได้ข้อมูลจริงที่จะส่งขนส่งอีกที
ใช่ครับ
อืม
ประมาณนั้นค่ะ
ใช่
การตีคืนเยอะไหมครับกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่เกิน2%ค่ะ
ไม่เกิน2%
สำหรับที่ส่งเป็น
ใช่
COD
ตอนตีคืนนี่ตอนแรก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 ตีคืนนี่เครียดไหม
เครียดเพราะว่าช่วงที่ยังไม่ได้มีคนคุมเรื่องเนี้ยครับผมตีคืนเกือบ
ครับ
10% นะ มันแบบมันเป็นมูลค่ามหาศาลมากเดือนนึงเป็นล้านอะแต่ถ้าเราลงสร้างทีมขึ้นมาคอสอาจจะต่ำกว่ามูลค่าที่เราจะเสียหายด้วยซ้ำงั้นก็เลยจำเป็นที่ต้องมี
อืมอืมละเอียดมากเลยนะคือทำธุรกิจออนไลน์มันก็เพราะทุกอย่างเนี่ยที่ยิงโฆษณาไปเนี่ยมันคือเงินที่เราจ่ายไปแล้ว
ใช่มันคือต้นทุนที่เสียออกไปแล้ว
ต้นอืมฉะนั้นเราก็ต้องแบบ manage ให้มันมีกำไรเพราะตรงนี้คือพวกนี้คือกำไรล้วน
ใช่ ถูกต้องครับเดี๋ยวนี้จะเป็นห้องแอดมินแล้วครับ
ๆอืมเพราะให้มีก็คือแนวบุก
เราก็จะตกใจกันอีกนิดนึงนี่ก็เป็น
<laughs>
แอดมินทั้งหมดเลยครับ
อือฮึ
คือด้วยความที่เราขายแบบปริมาณมันค่อนข้างเยอะครับแล้วส่วนใหญ่มันไม่ได้เหมือนอาหารเสริมที่ต้องให้ข้อมูลเยอะใช่ไหมพี่ส่วนใหญ่คือเขาทักมาเขาให้ชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาแล้วแอดมินก็คือเก็บให้ถูกต้องกับบางทีเขาก็จะถามคำถามนิดๆหน่อยๆแล้วให้คำตอบไปเขาก็ซื้อแหละก็เลยแอดมินเราอาจจะไม่ต้องมีเยอะมากก็ได้แล้วก็อย่างเวลาที่เราสร้างเพจใหม่ขึ้นมาครับอย่างทีมพี่เอ๋เนี่ยเขาก็จะเป็นคน
อืม อืม อืม
เซตปุ่มตอบกลับอะไรรอไว้หมดเพื่อให้แอดมินเขาทำงานง่ายขึ้น
อืม
คือต้องคิดสคริปต์ upsell ด้วย อะไรเงี้ยครับ
อืมสคริปต์แชท upsell
ใช่ครับใช่ปิดการขายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
พี่น้องสวัสดีครับ ครับก็ชั้นนี้จะเป็นห้องบัญชีครับนี่ก็จะมีพี่น้องเป็นผู้จัดการ
สวัสดีครับ อืม อื สวัสดีครับดูเรื่องของบัญชีการเงิน
ใช่
ออกบิล ก็จะเป็นบัญชียื่นภาษี
ค่ะ
พพ36
3036
3036
30361353
แวดอีก ปวดหัวนะ
ใช่ที่นี่จ่ายตรงเลยครับ
จ่ายตรงนะครับ
หวังสวัสดิการดีๆอยู่นะครับ แล้วก็มีพี่ต้อม อันนี้คือดู
ครับสวัสดีครับ
รองจากผมคือพี่เขาช่วยดูทั้งระบบเลยนะครับ ดูภาพรวมใช่ประมาณนั้น
เป็น MD MD นี่คือก็อันนี้รู้จักน้องออฟมาก่อนไหมครับ
อ๋อเป็นลูกพี่ลูกน้อง ดึงตัวมาครับเขา
ดึงตัวมาทำ
เนื้อเขาทำบริษัทใหญ่มา เขาจะมีประสบการณ์หลายด้านเนี่ยครับ ก็เลยชวนเขามาช่วยดูแลตรงนี้ อันนี้น้องฝึกงาน
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เป็นหัวหน้าฝึกงานอันนี้คือฝึกงาน
เป็นหัวหน้าทีมขาย telesales อะค่ะอันนี้ก็ตอนนี้ก็จะเป็นน้องๆสาหกิจที่มาฝึกงาน
ครับ
4 เดือน อันนี้จะมีเงินเดือนให้อยู่แล้ว
มีเงินเดือน
มีเงินเดือนให้อยู่แล้ว
อะค่ะใช่ค่ะ ในส่วนของสคริปต์อะค่ะ จะใช้ตัวเดียวกันกับ tele เลย ทุกอย่างจะเหมือน tele หมด ก็คือสอนรูปแบบเดียวกันหมด แต่ของน้องๆเนี่ยอาจจะต้องใส่เทคนิคไปมากกว่าพวกพี่ tele หน่อย เพราะว่าเขาไม่มีประสบการณ์อะไรมา บางคนก็มาไม่ตรงกับสาขาที่เรียนอย่างเงี้ยค่ะ คอยดูอยู่ตลอดอะค่ะ
Top sales
ก็เป็นอดีต top sales ลูกค้าเก่าเจ้าแม่แชมพูใช่ป่ะ
ใช่ <chuckles>
ใช่ใช่
ราวตากผ้าไม้
อ๋อ
ยังไงขอสคริปต์สักหน่อยสมมติโทรไปสักหนึ่งสาย
แขวน เอา อ๋อก็สวัสดีค่ะ ติดต่อมาจากเพจราวตากผ้าสแตนเลสนะคะ คุณสุนันทานะคะ พอดีว่าทางเพจของเรานะคะ จัดโปรโมชั่นซื้อสินค้าครบ 1,000 บาทขึ้นไป สามารถแลกซื้อสินค้าเป็นไม้แขวนเสื้อได้1ลัง
ไม่เอาอ่ะ
ลูกค้าคะตอนนี้มันสามารถแลกซื้อสินค้าได้หลายแบบเลยนะคะ ลูกค้าจะดูเป็นตัวอื่นไหมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวหนูจะบอกให้ฟังว่ามันมีตัวอะไรอะไรบ้างเนี่ยค่ะ
อ่า
ประมาณนี้เลย โทรขายสินค้าก็คือ จะไม่ปล่อยให้ลูกค้าพูดนะคะ ก็คือพอ
เทคนิคคืออะไร
เขาพูดเราก็พูดทับไปเลย แล้วเราก็บอกเดี๋ยวลูกค้าฟังหนูแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่า
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าเก่ามันพิเศษที่สุดเลยค่ะ อะไรแบบนี้
ท้อไหมเวลาโดนปฏิเสธ
มันท้อไหมมันท้อแป๊บเดียวอะค่ะ แล้วก็เราถือซะว่าเราไม่ได้เห็นหน้ากัน เราไม่เห็นหน้าเขา เขาไม่เห็นหน้าเรา เราพูดอะไรเราพูดไปเถอะ อย่างน้อยการโทรไปแล้วเขาฟังมันก็ถือว่าประสบความสำเร็จ 50% แล้วที่เขาจะตัดสินใจซื้อเรา
โอ้โห
ใช่
โคตรคมของผู้บริหารนะครับส่งต่อมาถึงลูกน้องได้สุดยอดจริง
เขาเก่งของเขาอยู่แล้ว
<laughs> นะ
เดี๋ยวให้ดูข้างใน
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
อุ้ย สวัสดีครับพี่ตุ้ยได้ทำงาน
ถ่ายรายการกัดไม่ปล่อยพี่นี่ก็เป็นพี่ตุ้ยครับก็ดูแลเรื่องฝ่ายเทรนนิ่งของบริษัท
ครับ พี่ตุ้ยครับ
B4Me
นานนะครับตำนานของ telesales อย่างโหดเป็นไงครับน้องๆ
วันนี้เหรอครับวันนี้ก็จะมี train กำลังฝึก tele ใหม่เข้ามาสองท่าน ก็มีคนทั้งมีประสบการณ์แล้วก็ไม่มีประสบการณ์ ก็เพื่อจะได้ปรับให้รู้ว่าสไตล์การขายเป็นยังไง แล้วก็ได้เตรียมความพร้อมก่อนลงขายจริงๆ
เวลารับคนเข้ามาใหม่ต้องทำยังไงบ้างครับ
จริงๆ ตั้งแต่กระบวนการ recruit มาเลยครับ มันก็จะมีมาตรฐานคำถามในการถามต่างๆ เพื่อจะค้นหาว่ามีสมรรถนะหรือมีความสามารถในการขายมากน้อยแค่ไหน เลือกคนจะได้ตรงกับสไตล์แล้วก็ลักษณะการขายของเราตั้งแต่ recruit เข้ามา หลังจากที่ recruit เข้ามาก็จะเป็นโปรแกรมการฝึกอบรม training ถ้าเอาเป็นเนื้อหาอย่างเดียวเนี่ยประมาณ 5 วัน
5 วันไม่ต้องลงขาย
ไม่ให้ขาย
ยังไม่ขายเลย
ยัง
เพราะว่า
เพราะว่ามันจะมีองค์ประกอบหลายอย่างทั้งความรู้สินค้า ทั้งเรื่องระบบการขาย มีซอฟต์แวร์โปรแกรมการขาย นโยบายต่างๆ ส่วนลดของแถมหลายอย่างการ confirm ออเดอร์นู่นนั่นนี่ ซึ่งต้องเตรียมให้พร้อมก่อน ถ้าอยู่ๆเอาไปลงปุ๊บ ถึงเวลาขายเสร็จแล้วไม่ confirm ออเดอร์อย่างเงี้ยออเดอร์อาจจะตีกลับหรือโน่นนั่นนี่ เพราะฉะนั้น
มีความเสียหาย
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็จะเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยกันก่อน
ใช่ ก็ที่นี่จริงๆมี2ทีมพี่ก็มีทีมพี่ตุ้ยเป็น
เป็นคน อืม
training แล้วก็อีกทีมหนึ่งอยู่ทางโน้นครับเรียกทีมคุมยอดเด็กแล้วกัน
ครับ อืม
ให้เป็นไปตามเป้าในแต่ละวันอย่างพี่เปิ้ลเมื่อกี้ครับก็จะเป็นลูกทีมของทีม
ครับ
OP อีกทีมหนึ่งหัวหน้าทีม OP ก็นี่ครับชื่อไฟ
OP คือ
OP คืออะไรไฟ
ก็คือการลงขายจริงก็คือเราจะแบ่งขั้นตอนการลงขายจริงเนี่ยก็คือน้องเนี่ย จะต้องเรียนรู้รายยอดเป็นชั่วโมงสินค้าที่ขายตามฤดูกาลก็คือสินค้าที่ขายณอยู่ปัจจุบันนะครับกำหนดราคาโปรโมชั่นสคริปต์ทุกอย่างเลยคือจะมีการกำหนดยอดแล้วคือยอดที่เราตั้งคือ3,600ก็คือ3,600ต่อวันเนี่ยคือห้ามตก
อืม
เราก็จะมีการล็อกเป็นรายชั่วโมงไอตัวสคริปต์ตัวเราเนี้ย มันไม่ได้แค่ลูกค้าเก่ามันต้องเป็นทั้งสองแบบลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าด้วยครับ
ก็คือจะคลุกคลีกับเด็กหลังจากที่ผ่านการ training มาแล้วครับ
ครับ
เพื่อให้เด็กเนี่ยขายได้ยอดเป็นไปตามเป้าในแต่ละวันอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าเก่าตอนนี้เน้นขายไม่เหมือนเสื้อ
อา
ขายยกลังอะไรเงี้ยมันได้ยอดเยอะดี
อนาคตหลังจากแบบทำมาตรงเนี้ยเราว่าประสบความสำเร็จแล้วเนาะจะไปยังไงกันต่อ
ก็ทำเรื่อยๆแหละพี่ผมว่ามันเป็นแค่ระหว่างทางเฉยๆผมก็ยังไม่คิดว่าตัวเองสำเร็จอะไรเพราะว่ามันก็ยังมีเรื่องให้เรียนรู้อีกเยอะออนไลน์มันเป็นอะไรที่แบบเปลี่ยนไวมากเนาะจากยุค Facebook มายุค TikTok มันแป๊บเดียวเองอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นแค่จุดหนึ่งมากกว่าที่ต้องทำต่อไปเรื่อยๆถ้าตอนนี้ครับผมมองว่า
อืม
TikTok กำลังมาเนาะผมก็คงจะต้องปั้นอินฟลูเอนเซอร์ในบริษัทให้เยอะขึ้นเพื่อที่ผันตัวเองจากแค่คนขายไปเป็นคนเขาเรียกอะไรเป็นทีมอินฟลูเอนเซอร์ที่มีโมเดลรายได้เพิ่มอีกทางนึงไม่ว่าจะเป็นขายของตัวเองขายของคนอื่นอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม แล้วเราจะรับมือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงบ่อยทำไงครับ
ผมว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเรามองเห็นหรือมองไม่เห็นเพราะงั้น key จริงๆที่สำคัญเนี่ยคือเราต้องยืดหยุ่นแล้วก็พร้อมที่จะรับมือความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาความยากตอนนี้ผมว่ามันไม่ใช่การลงมือทำแล้ว
อืม
มันเป็นเรื่องของการที่เราจะกล้าปล่อยสิ่งเดิมที่เราเคยคิดว่าดีออกไป
อื
เท่านั้นเอง
แล้วทุกวันเนี่ยมันจะยากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ไอ้นี้เชื่อจริงๆครับว่ามันมีความยากขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ในอีกมุมหนึ่งประสบการณ์เราเองอ่ะมันก็มากขึ้นเรื่อยๆตามไปด้วยเหมือนกันเพราะงั้นต่อให้ปัญหามันเข้ามาเราก็มีประสบการณ์ที่เราเก่งขึ้นเราก็แก้ปัญหาได้เก่งขึ้นธุรกิจมันเป็นเรื่องของการอยู่กับปัญหาอยู่แล้วเพราะถ้าไม่มีปัญหามันก็ไม่มีธุรกิจถ้าเข้าใจเรื่องนี้มันก็ไม่เครียดไง
พูดถึงความกล้าในการลงมือทำหน่อยครับ
ก็ในเรื่องของความกล้าลงมือทำผมมองว่าถ้าวันนี้ถ้าเทียบกับสัก5ปี10ปีที่แล้วอ่ะเราดีขึ้นกว่าเดิมขนาดนี้ต่อให้เราไปลงมือทำไปเสียกับอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันก็คงไม่ได้ย้อนเวลาไปขนาดที่เรามันเริ่มต้นหรอกคือวันนี้เรามีมากกว่าวันนั้นตั้งเท่าไหร่แล้วทำไมเราถึงไม่กล้าที่จะทำให้มันเพิ่มที่มีโอกาสที่จะได้เพิ่มมากกว่านี้โอกาสมันมีหมดเราไม่รู้หรอกว่ามันสิ่งที่เรารู้ตอนนี้มันจะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่เพราะงั้นใส่ให้มันสุดตั้งแต่วันนี้จะได้ไม่เสียดายเวลาที่มันผ่านไปโอกาสอาจจะไม่กลับเข้ามาอีกแล้วก็ได้ถ้าทำแล้วมันพังส่วนหนึ่งมันต้องยอมรับก่อนว่าการลงมือทำมันมีโอกาสทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเพราะงั้นเราคิด worst case ไปก่อนเลยครับว่าพังแล้วเราเสียอะไรเจ็บมันคนเรามันเจ็บได้อยู่แล้วแต่ว่าอย่าไปเจ็บถึงขนาดตายก็พอยิ่งอายุยังน้อยๆอ่ะน้อยกว่า30อ่ะล้มไปเถอะล้มวันนี้ยังไงก็เจ็บน้อยกว่าล้ม5ปีข้างหน้า10ปีข้างหน้าลองให้เยอะพอแล้วเราจะแกร่งขึ้นต่อให้เราล้มอีกกี่ครั้งเราก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้ธุรกิจเป็นเกมยาวอย่างที่บอกเพราะงั้น คนที่ชนะในเกมเนี่ยครับไม่ใช่คนเก่ง ไม่ใช่คนขยันอย่างเดียวแต่เป็นคนที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้มันไม่มีเวลาให้ท้อแล้วทุกคนเขากำลังมุ่งไปข้างหน้าครับเพราะงั้นสิ่งที่เราต้องทำคืออย่าหยุดทำล้มก็ต้องอย่าหยุดทำ
อืม
อย่างน้อยทำไปอาจจะไม่สำเร็จแต่เราได้ประสบการณ์
อืม
ประสบการณ์นี่แหละจะเป็นตัวที่ทำให้เราพัฒนาไปเรื่อยๆไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม
อืม
สู้ๆ
ชีวิตต้องกัดไม่ปล่อย
ใช่ต้องกัดไม่ปล่อย ตามคอนเซ็ปต์ อาจารย์เชียงนะครับ